Bitch, I got problems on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  problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something that's
เอาแล้วครับกราบสวัสดีน้องๆชาวไทยวัยรุ่นเมกากันด้วยนะ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งกันอยู่ในช่อง PDAVETV เช่นเคย วันนี้นะพี่มีสาระดีๆอีกแล้วที่จะมาสอนน้องๆนะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันก่อนเลย วันนี้นะพี่จะมาสอนวิธีการเติมเกม Free Fire แบบโคตรคุ้มโคตรประหยัดเลยนะ จ่ายเพียงแค่ สี่สิบ บาทเราได้รับ สองร้อย เพชรไปเลย แบบโคตรคุ้มประหยัดจริงๆ ปกติแล้วเวลาเราเติมในเกมถ้าเราเกิดเรา ไม่ใช้สูตรนี้นะ เราเติม สามสิบเจ็ด บาท สองรอบอ่ะก็เกือบ หกสิบเจ็ดสิบ บาทแล้วอ่ะถึงจะเราถึงจะได้ สองร้อย เพชรอ่ะ แต่อันนี้เราจ่ายแค่ สี่สิบ บาทเราได้รับ สองร้อย เพชรอ่ะอ๋อน้องๆอยากรู้ไหมครับว่าทำยังไงบ้างต้องใช้แบบไหนต้องใช้โหลดอะไรบ้างทำตามคลิปนี้ให้จบเลยนะครับ ก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนน้องด้วยล่ะ และมันมีสิทธิ์จำนวนจำกัดด้วยนะทำทำแบบนี้อ่า อันดับแรกเลยน้องต้องทำการ ดาวน์โหลดแอป Shopee Pay ก่อนเลย ดาวน์โหลดและสมัครอะไรให้เรียบร้อย หลังจากนั้นน้องคลิกเอ่อเข้าลิงก์นะ เพื่อไปรับคูปองนะ คูปองในแอป Shopee นะ มันจะสามารถเอ่อเปิดได้เฉพาะในโทรศัพท์ Android ที่มีแอป Shopee Pay เท่านั้นนะ หากจะไม่มีแอป Shopee Pay ต้องดาวน์โหลดก่อนเลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะฮะ แอปเอ่อมันเป็นหน้าเข้าคูปองในแอป Shopee Pay นะ เพื่อเราไปเอาคูปองมาใช้งานนะ สิทธิ์เพื่อที่จะเติมเกม Free Fire อ่า หลังจากนั้นนะเราไปรับคูปองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้เราเข้าไปในเกม Free Fire อ่า และทำการ สั่งซื้อ อ่า ก่อนที่จะสั่งซื้อนะ น้องๆต้องเติมเออเงินเข้าแอป Shopee Pay ให้เรียบร้อยก่อนขั้นต่ำสักหนึ่งร้อยบาท อ่า แล้วเราก็เข้ามาในเกมกดสั่งซื้อ สามสิบเจ็ด บาท หนึ่งร้อย เพชร สองรอบ และเราก็ได้รับส่วนลดนะฮะ ก็คือหนึ่งรอบแรกเราจะได้รับส่วนลด เอ่อหนึ่งบาท และครั้งที่สองเราก็จะได้ส่วนลด สามสิบสาม บาทตามลำดับ อ่า และสิทธิ์เนี้ยมันมีจำนวนจำกัดด้วยนะ คูปองเนี้ยมันมีจำนวนจำกัดนะ อ่า เอ่อเขาบอกว่าสิทธิ์จำนวนจำกัด สองพัน สิทธิ์แรกต่อวันนับ สิทธิ์จากการใช้คูปอง อ่า แล้วก็ระยะเวลาของกิจกรรมนี้คูปองนี้ก็คือเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า ธันวานะถึง สิบเก้า ธันวาคม หกสี่ นะ คูปองของ เอ่อ คูปองหมดอายุภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นนะ เรา ถ้าเรากดรับใช้ ใช้แล้วอ่ะ อ่า จำกัดใช้เฉพาะผู้ใช้ Android เท่านั้น จำกัดสิทธิ์หนึ่งสิทธิ์ต่อหนึ่งคนต่อหนึ่งเครื่องต่อหนึ่งวันเท่านั้นนะครับ โอเค หวังว่าน้องๆทุกคนน่าจะเข้าใจแล้วนะ ว่าจะมีประโยชน์ให้กับน้องๆนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยแล้วกันนะครับ และเราเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย